สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชม นะครับผม วันนี้มาพบกันกับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ รีวิว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า แรงนะครับผม อยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับผม เพิ่งติดตั้งเสร็จ ก็มาลอง test ระบบให้ลูกค้าครับ ตัวนี้จะเป็นสเต็ปใบหน้า billet นะครับผม สิบ ใบเรียงนะครับ เสียงก็จะออกแนวนี้นะครับ ออกใสๆ ไม่โหดมากนะครับผม เสียงอาจจะไม่วีดไม่หวานสำหรับคนที่ชอบแบบแนวสไตล์นิ่มๆ ไปแบบนิ่มๆนะครับผม นี่ครับตัวนี้ ถูกกว่านี้ก็มีนะครับผม ต้องการแรงแบบไหนมีงบเท่าไหร่ลอง คุยกันมาครับผม บางคนงบมากก็แรงมากครับ งบน้อยก็แรงน้อยครับผม แรงตามตังพังคาตีนนะครับผม เดี๋ยวมาดูล้อนะครับผมว่าฟรีจริงไหม ใช้แบบไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับผม เสียงนิ่มๆใสๆไปเลยนะครับผม รถใหม่ๆไม่ใช่ว่าจะแรงทุกคันนะครับผม ก็เหมือนคันนี้ครับ ซื้อมาเพิ่งได้ ยี่สิบ ชั่วโมงก็ถามลูกค้าว่าทำไมเปลี่ยนซีลล้อเร็วจังนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่ง อ่าบนถนน รถแรงการทำงานมีชัยไปกว่าครึ่งครับผม แนะ แนะนำพูดเลยครับผม รถแรงมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ไปรับงานรับเหมาตรงไหน รถแรงไว้ก่อนครับผม งานก็ได้เร็ว รีวิวการดันดูนะครับผม วันนี้มาเจอดินทรายครับผม นี่นะครับผมรถแรงก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับรถแรงก็ดีนะครับผม เวลาเราไปรับเหมางานที่มีพื้นที่ใหญ่ๆ ก็อยากได้งานเสร็จเร็ว ครับผม เสร็จก่อนเวลาก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะ สมมุติว่าเราไปเป็นงานรับเหมานะครับผมเราเหมาไว้หมื่นหนึ่งเราทำ สามวันแต่ถ้าว่ารถเราแรงเราทำแค่ หนึ่งวันหรือสองวันผมว่ากำไรมันก็น่าจะเหลืออยู่นะเรื่องน้ำมันก็ไม่เท่าไหร่ งานก็ได้เร็วได้ไปทำอย่างอื่นต่ออีกมากมายนะครับก็มองในแง่นี้ครับผม นี่ครับก็ลองเทสระบบให้นะครับผม ชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นครับผมก็ ถ้าจะเอาแบบจบๆแรงๆผมแนะนำตัว หมื่นห้าพัน ห้าร้อย ขึ้นไป ครับผม ยิ่งแพงก็ยิ่งดีเรื่องเสียงความทนก็ได้เปรียบ ครับผม ไปแบบนิ่มๆนะฮะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับผมเสียง ชอบกันไหม ต้องลองฟังเสียงจริงดูนะครับผม ถ้าทำงานท้ายหมู่บ้านนะครับ ดังทะลุหมู่บ้านแน่นอนครับ ถ้าเราขับแบบนิ่มๆ ไม่ยกคันเร่งบ่อย มันก็ไม่ดังนะครับ ไปแบบนิ่มๆ เหมือนที่คลิปผมทำให้ดูก่อนหน้านี้ กินขาด นี่เจ้าของรถขับเองนะครับพี่ครับ รถแรงคนไม่แรงก็ไปด้วยกันไม่ได้นะครับผม รถแรงคนแรงด้วยนะครับ ถึงจะสมกัน เอาแบบรอบไม่เกิน สองพัน นะครับผม เป็นงานเหมาเนาะ เราเน้น save น้ำมันหน่อย อ่า ก็ดันเต็มเต็มผาเนี่ยล้นไปเลย ครับ อ่า เราลองดันแบบ step งานเหมานะครับผม save save น้ำมันหน่อย ลดแรงๆหน่อย อ่า ไปเรื่อยๆ นิ่มๆนะครับผม ตาย เอาแบบไอสอง ไอสองนะครับผม งานเหมาดันยาวๆหน่อยเออ ไปแบบนิ่มๆนะครับผม นี่ไม่มีฝุ่นนะครับรีวิวได้ ไอสองลากดินยาวๆนะครับผม รถแรงควบคู่กับคนต้องฝีมือด้วยครับผม ก็การใช้เกียร์ก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ ไฮหนึ่ง ไฮสอง โลสี่บ้างนะครับผมเป็นบางงาน พอเทียบกันระหว่างถ้าเป็นโบแบบไม่อัพใบหน้าเป็นแบบใบธรรมดารอบ ในรอบต่ำแรงม้าก็ยังได้ได้อยู่ครับผมแต่ยังได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นพวกอัพใบหน้าในรอบต่ำเหมือนกับรอบไม่เกิน สองพัน แรงม้าก็ได้เยอะกว่า ที่เป็นใบเทอร์โบทั่วไปนะครับผม นี่ครับตัวนี้สิบใบ สิบใบเรียง ดินแบบยาวๆนะครับ ก็มารีวิวเสียงนะครับผม เอาฟังเสียงกัน จบกันไปครับผม เอ็ม ยู สี่เก้า ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับผม